สวัสดีครับ ผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง ติดตามตัวดีอยู่บ้านหนองบัวมีให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันจากเลขแม่ตะเคียนนะพี่น้อง วันเบิ่งหนึ่งนั่นไทบ้านเพิ่นถือเบิดบ้านบ่ถือตะเคียงหัวกับ หมาน้อยสั่นเพิ่นว่าพี่น้องนั่งกินข้าวอยู่นะครับแม่ตะเคียนนั่น มาจากบ้านหนองแวงเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าเพิ่นถือหลายๆแสนละพี่น้องนะครับเพิ่นเอามาไว้วัดดอมหนองบัวมีวันนี้เพิ่นอยากกลับขึ้นไปอยู่บ้านหนองแวงพี่น้องเพิ่นไปเข้าฝันลูกสาวผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานนั่นนะครับ ที่เพิ่นถือหลายๆแสนพี่น้องเพิ่นจะกลับขึ้นไปนะครับ งวดล่าสุดนะครับหมู่บ้านก้อนนี่พี่น้องมือเลขที่ออก ผู้ใหญ่บ้านนะครับกับผู้ซอยกับลูกบ้านเพิ่นไปเอานะครับอยู่น้ำแม่ตะเคียนภายในวัดบ้านหนองบัวมี เพิ่นได้สามตัวตรงๆแม่นบ่ใหญ่
แม่นสามตัว
ครับ ครับสามตัวตรงๆพี่น้องนะครับวันนี้ผมมาสอบถามใหญ่เบื้องแล้วเพิ่นถือคักถึงแน่พี่น้องอยู่ บางหันล้านกับเขาเพิ่นซากันเพิ่นเว้ากัน บ้านเพิ่นจะเอาขึ้นไปบ้านหนองแวงแม่ตะเคียนน่ะเพิ่นให้โศกบ่ถือตะคิงหัวสั่นผมก็ได้ถามยายซั่นเด้เพิ่น
สงสัยเพิ่นอยากไปอยู่หม่องน้ำหม่องเก่าเพิ่นว่าคิดว่าไปอยู่น้ำไปแม่น้ำ
บ่เพิ่นเฮ็ดฐานไว้ข้างวัดแล้วข้างวัดน้ำ ผมไปหันแล้วเจ้าของเพิ่นก็พากันเว้าหลวงปู่ก็เว้าสู่ฟังให้มาทายให้แน่ทวีคนเดิมสั่นผมช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะประเด็น เพิ่นว่าจะเอาขึ้นวันพุธแต่ว่าจะวันพุธมื้อใดแต่ว่าจะเอาเฉพาะวันพุธสั่นว่าน่ะ วันนี้ผมก็ได้ยินข่าวไทบ้าน หนองบัวมีเฮาเพิ่นเว้า ว่าถือบ่ถือคิงหัว ถือบัดบ้านสามตัวเลยบ่ใหญ่
หลายตัวลูกเลขสามตัวพุ่นเลย
สามตัวเลยบ่ป๊าดใหญ่ได้น้ำเพิ่นจักบาทบ่
บ่ได้น้ำเพิ่นมาสิย่างเบิ่งมันบ่เห็นฮอดแล้วนั่นจ้อย
โอ้วาสนาบ่มีเนาะใหญ่เนาะ
วาสนามี
บ่ท่านได้มีเดี๋ยวเพิ่นเอาไปบ้าน เจ้าบ้านเจ้าของเพิ่นคอยนำไปเบิ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานอยู่เด้น่ะ
เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดฐานอยู่
นี่ก็สิย่างเจ้าย่างไปเบิ่ง
ครับผมก็สิย่างไปเบิ่งแม่ตะเคียนแล้วผมสิไปบ้านพุ่นละไปหาหลวงปู่ที่เพิ่นโทรหาพุ่นละ
อีกติ
หลวงปู่วัดเฮานี่ก็ไปเลยเด้ไอ้เว้าน้ำเพิ่นแล้วแต่ว่างวดนั้นเพิ่นให้ผม58ก็เลยบุมันบ่ถือกันที่ว่าตะเคียนใหญ่หุ่นนะสองต้นใหญ่ๆเงาๆใหญ่ๆทั้งในพุ่นล่ะ อันนี้ตะเคียนตัวนี้เพิ่นให้แม่นอีหลีน่ะ
นี่
ไทบ้านเพิ่นถือเบิดบ้านเด้
งวดบางหันซุ่มเขาเจ้าไปขอก็ได้เลขสามตัว
ถือผมหน่อย
ได้เลขสามตัวเลย
ให้สามตัว
อันนี้งวดนี้ซุ่มพยาบาลไปขอคนละเทีย
โอ
ขอค้นละเทียได้เลขก็สิได้เลขสามตัวตัว
ครับ ขอคนละเทีย
ขอคนละเทีย
บัดนี้ได้พยาบาลได้สามตัวติ
ได้สามตัวหรอพยาบาล
ป้าพยาบาลก็เฮงแต่ว่า
นี่ไง ดีใจคือนั่งมัน
โอ้ยก็ดีใจแล้วเนาะเงินเทวดาเนาะใหญ่เนาะเห็นบ่ล่ะสุมเฮาบ่ว่าไผหรอก
ถือว่าถือแล้วเพิ่นว่าสิย่างไปเบิ่งก็บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นจ้อยบัดนี้
ครับผมเห็นแป้ง
มันอันนั้นแล้วมันลึกออกไปแล้วมันถูกเนาะตั้งถูกเนาะ
อ๋อมันลืบออกว่าติ
มันออกมาเอง
ครับอ๋อไอ้เพิ่นให้โชคมันจะออกมาเองมันบ่ เพิ่นมาให้โชคก็สิลืบออกไปเลยเฮาก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแล้วงวดนั่นเขาก็ งวดนั้นว่าก็ถือก็บ่รู้แล้วงวดนั้นก็ได้
อันเพิ่นฝันน่ะเจ้าของนาเพิ่นน่ะที่เพิ่นถือหลายๆน่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังตอนเพิ่นบ่ทันออกมาวัดเฮาน่ะตอนนั้นผมมาหาหลวงปู่อยู่นี่ละเพิ่นก็ไปเข้าฝันลูกสาวเพิ่นน่ะถือสุงวดสุงวด
เออ
ผมไปบ้านหนองแวงดูเด้ ไออันนี้ผมออกจากนี่แล้วผมก็ไปหนองแวงล่ะไปที่ว่าฐานเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานไว้ถ่า ไอ้อีหยังก่อน แม่
แม่ตะเคียน
ตานี้แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
ครับแม่ตะเคียน
เอาไปเพิ่นบ่ติ
เพิ่นจะเอาไปหั่นเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานอยู่เดี๋ยวนี้เย้ยเพิ่นเฮ็ดฐานแล้วบัดนี้เพิ่นสิบวงสรวง
เด้
เพิ่นว่าน่ะแล้วก็ ลูกสาวเพิ่นนั่น ลูกสาวจังสิบวงสรวงบ่สรวงแต่ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดทำพิธีอย่างดีล่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเอาไปแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพราะว่าได้ยินว่าให้อยากกลับไปอยู่บ้านหนองแวงว่าซั่นได้ยินไทบ้านเพิ่นเว้าดอกก็สิแม่นบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นเว้าบัดนี้เพิ่นเลยมาขอหลวงปู่จะเอากลับคืนไป เพิ่นว่าน่ะ
คนไปรำบวงสรวงกัน มาบอกเด็กอีกแล้วแพงมาบอกเลยเด้อ
โอ้ยแม่นล่ำบ่ล่ำเพิ่นก็ให้โชคมาตลอดซุงวด
ว่ากันห้าเอาเพิ่นเอาใหญ่ไปพุ่นมาน้องแวงมาบอกแม่นี่เด้อ
จาก ถ้าเพิ่นล่ำนั่นผมสิมาบอกดอกเพราะว่าผมเฮ็ดช่อง YouTube เลข เฮ็ดช่องเลขไทบ้านหนองแวงรู้จักผมเบิดนั่นละเพราะว่าผมเฮ็ดหันดู ทำหลวงปู่หลังยังเพิ่นก็บอก เพิ่นก็ถามเอาเบอร์โทรบ่หยังไว้เด้เพิ่นสิเมื่อใดเพิ่นเอามาเพิ่นสิโทรบอกซั่นว่าน่ะผมก็นึกว่าเพิ่นเอาไปแล้วผมเลยเข้าไปหาหลวงปู่ในวัดแต่ตะเคียนยังคือเก่าอยู่แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดฐานมาทันแล้ว ยังบ่ทันฮอดหนองแวงเด้
ว่าสิมาวันที่19นี่
หลวงพ่อเพิ่นไป
เพิ่นยังสิมา
เมืองนอกอยู่
ไปนอกบ่ได้มาอยู่
ครับรอหลวงพ่อมาที่เมืองนอก
พอมาจังสิว่ากันอยู่
ถ้าหลวงพ่อมาที่เมืองนอกเพิ่นก็สิเฮ็ดอย่างดีพุ่นแล้ว
อืม
แม่นบ่ล่ะสิเฮ็ดอย่างดีตัวเนาะแล้วเพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ้านเฮา เอาใหญ่ก็บ่ถือนำเพิ่นดอกพี่น้องแต่ถือ
บ่ถือแล้วเพิ่น
ผู้อื่นเพิ่นถือเบิดบ้านเบิดเมืองพยาบาลก็ได้3ตัว873นะใหญ่เนาะ พี่น้องนะครับผม สอบถามไทบ้านเพิ่นฟังปุ่นเพิ่นก็ว่าถือเบิดบ้านบ่ถือแต่กิ่งหัวกับ จากอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องที่ว่าล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าถือเบิดบ้านเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแม่ตะเคียนอยู่ภายในวัดเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นสิย้ายกลับคืนไป ที่เจ้าของหน้าเพิ่นถือหลายๆแสนล่ะพี่น้องนะครับถูกทุกงวดทุกงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือ3ตัวงวดนี้เพิ่นมาอยู่วัด บ้านหนองบัวมีเนาะใหญ่เนาะ
หนองบัวดีมิ บ้านหนองบัวดีมิ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยไทบ้านถือ3ตัวตรงเนาะใหญ่เนาะ
แม่น
ป๊าดเพิ่นไปเอามือเลขออกพี่น้องนะครับเป็นแม่ตะเคียน นะครับบัดนี้เพิ่นไปเข้าฝัน ลูกสาวเจ้าของหน้าอยากกลับขึ้นไปที่เพิ่นไปบอกเลขถึกดูๆแล้วพี่น้อง เอาครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องมา เบิ่งนะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับกับลูกบ้านเพิ่นถึก3ตัวตรงๆพี่น้องนะครับมือเลขสิออกพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเอาย่ำมาคืน เพิ่นก็เห็นสามตรงตรงได้พากันถือหลายพี่น้องถือเบิดบ้านนะครับ เพิ่นซาเพิ่นลือ ต้นตะเคียนต้นนี้นะครับแม่ตะเคียนนี่เพิ่นมาจากบ้านหนองแวงเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเอากลับขึ้นไป เพิ่นไปเข้าฝัน นะครับ อยู่ทางเจ้าของหน้านะครับที่เพิ่นถือหลายแสนนะพี่น้องนะครับ หรือว่าคุณเก๋พี่น้องเป็นผู้หญิงนะครับลูกสาวเจ้าของหน้าที่เพิ่นถือหลายๆแสนงวดที่ผ่านมาก็ถือสามตรงตรงพี่น้อง นะครับเพิ่นเข้าฝันว่าอยากกลับขึ้นไป เพิ่นจะเอากลับขึ้นไป นะครับ เอากลับขึ้นไปอยู่บ้านหนองแวงพี่น้องขณะนี้อยู่บ้านหนองบัวหมีนะครับอำเภอท่าพระ นะครับจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนะครับห้อยเพิ่นมาเอา เลขเอาเบอร์นำแม่ตะเคียนพี่น้อง นะครับที่พยาบาลเพิ่นถือกันสามตรงตรงพี่น้อง นะครับ เอา ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ที่ ภายในวัด แม่ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นตัวใดพี่น้องก็เบิ่งซอยกันพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านเพิ่นมาขอเพิ่น นะครับ ขึ้นมือเลขสิออกพี่น้องนะครับ ได้สามตรงตรง873พี่น้องนะครับถือเบิดบ้าน นะครับถือเบิดบ้านพี่น้อง นะครับแต่ ผมบ่ได้ไปสัมภาษณ์ให้บ้านเพิ่นหลายคนสัมภาษณ์ คุณแม่เพิ่นผู้เดียวนะครับ อยู่ไพ่หน้าวัดพี่น้อง นะครับ สัมภาษณ์หลายมันก็สิยาวคลิปก็สิยาวพี่น้อง นะครับได้สอบถามเพิ่นอยู่หั่นนะครับ กับ ลูกบ้าน ตอนที่นั่งกินข้าวอยู่พี่น้องเพิ่นว่าถือเบิดบ้าน เอา พี่น้องก็ได้เห็นได้รู้นำกันแล้วนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานอยู่ทางบ้านหนองแวงพี่น้องเพิ่นจะเอากลับคืนไปว่าซั่นได้ยินเพิ่นว่าพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ อยู่ทางในเพิ่นก็แม่ตะเคียนใหญ่สองต้นบักใหญ่พี่น้อง นะครับ ผมก็เคยมาถ่ายทำเช่นหนึ่งให้พี่น้องได้เห็นนำกันแล้วพี่น้องเนาะสำหรับวัด บ้านหนองแวงหนองบัวบีหมีพี่น้องนะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันกับพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่งอยู่ศาลานี่นะเป็นพี่น้องได้คุยนำกัน นะครับ คุยกันเช่นหนึ่ง มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันมื้อใดเพิ่นสิมาขอมื้อใดเพิ่นสิยกกลับขึ้นไป นะครับสิเชิญเพิ่นกลับขึ้นไปอยู่บ้านหนองแวง ผมสิมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับ แม่ตะเคียนนะครับเพิ่นไปเข้าฝันลูกสาวนะครับ ลูกสาวเจ้าของหน้าซื้อ น้องเกพี่น้องเป็นผู้หญิงนะครับ ที่เพิ่นถูกหลายแสนพี่น้องเนาะ วันนี้ เพิ่นไปอยู่ใส่เพิ่นก็จะให้โซ่เก้าเลยพี่น้องนะครับถือคักถึงแน่ถือเบิดบ้านมาอยู่นี่พี่น้อง นะครับไทบ้านน้องบัวดีหมีกับบ่อยากให้เพิ่นกลับไปดอกพี่น้องแต่ว่าแม่ตะเคียนเพิ่นไปเข้าฝัน นะครับดูเจ้าของหน้าที่ว่าเพิ่นอยู่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นจะกลับขึ้นไปบ้านหนองแวงไปอยู่ใส่กะ ก็ไปขอแต่ว่าไปอยู่หนองแวงสันพี่น้องเพิ่นจะเอาไปอยู่วัดสระน้ำพี่น้อง นะครับสอบถามผู้ใหญ่บ้านสอบถามหลวงปู่ภายในวัดแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานไว้อยู่นะครับผมไปหนองแวงผมจะถ่ายถ้ำหม่องฐานเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเดี๋ยวนี้รอหลวงปู่อยู่หลวงปู่ไปเมืองนอกบ่ทันได้กลับมาพี่น้องรอหลวงปู่มาจากเมืองนอกนะครับหลวงปู่มาจากเมืองนอกแล้วเพิ่นก็สิเชิญแม่ตะเคียนกลับขึ้นไปบ้านหนองแวงเด้อพี่น้องนะครับถ่ายถ้ำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับถูกนะครับผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านพากันถูกคักถูกแน่พี่น้อง3ตัว ตรงตรงนะครับ873พี่น้อง เอานี่ได้พี่น้อง นี่ได้หลักฐานพี่น้อง เอา เห็นแล้วพี่น้องนี่ธูป837พี่น้องป๊าดโธ่เกือบมันผมบ่เห็นพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนี่ เลขธูปแม่ตะเคียน837พี่น้อง นะครับ พี่น้องก็คงจะรู้จะเห็นนำกันแล้วนะครับเพิ่นให้โชคให้มาน นะครับลูกหลานมากะบ่ได้ล่วงได้เกินเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเลยขอให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัยแล้วก็คุ้มครองไปดีมาดีดีโชค มาโศกไปมานมา มาน นะครับผมก็ถ้าทำให้ FC ทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมได้เบิ่งนำกันอย่าถือกดโกรธเกลียดหาลูกหลานเว้ายังผิดไปนะครับก็ถ้าทำบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ เอาพี่น้องเห็น เลข แล้วล่ะพี่น้องเนาะตรงที่เพิ่นจุดธูป873พี่น้อง วันนี้พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งตะเคียนใหญ่ นะครับ อยู่ภายในวัดบางนี้ก็ สองต้นบักใหญ่พี่น้อง นะครับ สองต้นบักใหญ่ สองต้น ครับอันนี้พี่น้องเห็นคือแม่ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นให้โชคให้หมานอยู่ภายในวัดพี่น้อง นะครับ นี่จะเพิ่นมาเอาเลขพี่น้องเต็มอยู่ นะครับงวดบางหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาขอ แม่ตะเคียนนะครับที่เพิ่นขึ้นจากหน้ามาเพิ่นเอามาไว้วัด บางล่าสุดพี่น้องเพิ่นได้3ตัวตรงๆนะครับพี่น้องถือเบิดบ้านพี่น้อง นะครับเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับผมถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ ถ่ายทำบริเวณวัดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เอาพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมนำเลยพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจลุงป้า ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะครับมังได้เด็ดมังได้ดีมังได้มีตัวเลขดังๆมังได้เพิ่นโศกเพิ่นหมานทางช่องก็ที่เดินทางไปติดตามมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องนะครับลำบากไปได้ก็สิไปพี่น้องนะครับเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ที่ไกลแน่ก็โดนใส่เวลาโดนแน่พี่น้องนะครับบางท่านก็เดินทาง บางหม่องก็เดินทางเป็นมือพี่น้องนะครับ ไปคือเก่าพี่น้อง ขอแต่ว่ามีตัวดี หามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันอัสราชนีผมทวีคนเดิมนะครับก็จบคลิปของแม่ตะเคียนนะครับ ที่เพิ่นให้โชคให้หมานงวดที่ผ่านมานะครับ 873นะครับถูกเบิดบ้านพี่น้องก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เมื่อใดเพิ่นยกไปบ้านหนองบัวหมี เมื่อใดเพิ่นยกไปบ้านหนองแวงนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดฐานอยู่เมื่อใดเพิ่นยกไป เมื่อใดเพิ่นเชิญไป รอหลวงปู่มาจากเมืองนอกเพิ่นเชิญไปเมื่อใดผมก็สิท้ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันค่าได้ตัวเลขตัวดี มาฝากพี่ฝากน้อง มาตอนพี่ตอนน้องสู่กูทุกคนนะครับสำหรับที่นี้ผมทวีคนเดิมขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้ง สู่กูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ